ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ วันนี้ทุกคนอยู่กับโหรรวิค่ะรวิวรรณดาพยากรณ์โหราศาสตร์เพื่อการสร้างเหตุปัจจัยที่ดีค่ะ หลังจากดาวพระเสาร์กับดาวราหูย้าย แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ บางคนอาจจะได้โชคแล้วนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยโชคมันยังไม่มาเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้รวิจะมาเล่าเรื่องของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกันยายนให้ฟังกันค่ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โดยเรื่องแรกนะคะ เรื่องทั่วไปของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ คือเขาจะสนใจนะคะในเรื่องของคู่ครอง ในเรื่องของคู่ครองนะคะ แล้วก็หุ้นส่วนมากเป็นพิเศษนะคะ มากเป็นพิเศษ แต่ว่าในการสนใจคู่ครองกับหุ้นส่วนเนี่ย คือมันมีดาวอังคารนะคะ แล้วก็มีดาวพุธอยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้มันจะส่งผลทำให้เกิดการทะเลาะกันนะคะ ทะเลาะกันเนาะ ดังนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษค่ะ คือมีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะสนใจหุ้นส่วนคู่ครองเป็นพิเศษ แต่ว่าเขาดันไปทะเลาะกับคู่ครองนะคะ เขาดันไปทะเลาะกับคู่ครองนะคะ ในเรื่องของการลงทุนหรือว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ระมัดระวังของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ว่าเราจะประพฤติหรือว่าปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถพูดคุยได้กับคู่ครองเนี่ยอย่างดีนะคะ อย่างดีเนาะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในตำแหน่งของตัวเองเนี่ยได้ตำแหน่ง ปาราเกษตรนะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าตัวเองเนี่ยจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ รู้สึกว่ามีความไม่ค่อย มั่นใจ ในตัวเอง นะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ หรือว่ารัก คู่ครอง มากเกินไปนะคะ แล้ว ทำให้ ทะเลาะกัน ก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ในเดือนกันยายนนี้เนาะ ในเรื่องทั่วไปเนี่ย จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปเนี่ยก็ในเรื่องของความรักนะคะ เรื่องของความรัก ความรักเนี่ยเราวีเล่าให้ฟังไปแล้วนะว่าเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะใส่ใจคู่ครองมากเป็นพิเศษ แต่ว่าการใส่ใจเนี่ยมันนำพามา ซึ่งเหมือนคล้ายๆว่างอนทะเลาะกันนะคะ แล้วมันทำให้ เรื่องที่มันควรจะเป็นเรื่องแฮปปี้เรื่องดีๆเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่แนะนำให้ว่าเอ้ย ค่อยๆคุยกันนะคะ ค่อยๆคุยกันเนาะ ต่อไปก็เรื่องของความรักค่ะสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่นะคะ คนที่หาคู่อยู่นะคะ หรือว่าคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นใหม่อย่างมีความสุขนะคะ คู่ครองหรือว่าคนรักของคุณเนี่ยจะ มีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ครองในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ครองในช่วงเดือนกันยายนนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็ จะเป็น เรื่องของการงานนะคะ การงานของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ การงานของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยยิ่งทำงานนะคะ ยิ่งได้เงินนะคะ ยิ่งทำงานยิ่งได้โชคลาภนะคะ ยิ่งทำงานยิ่งดี ยิ่งทำงานยิ่ง very good นะคะ ซึ่งสอดคล้องกับในภพเรือนลาภะหรือว่าในเรือนของรายได้ค่ะ จะมีดาวเสาร์นะคะกลุ่มกับดาวราหูอยู่ในตำแหน่งของเกษตราธิบดีนะคะ ซึ่งตำแหน่งเนี้ยเราวิอยากจะบอกว่าดาวเสาร์กุมกับดาวราหูเนี่ยเขาเรียกว่าโชคนะคะ โชคได้โชค แต่เป็นโชคที่แบบ มันอาจจะต้องมีการแลกเปลี่ยนนะคะ มันเป็นโชคที่ได้มาด้วยความไม่ค่อยสบายกายสบายใจสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าพูดในเชิงของทางโลกเนี่ย คนลัคนาราศีเมษนะคะ โดยยิ่งเฉพาะมีดาวเสาร์กับดาวราหูกุมกันแบบนี้ในภพลาภะเนาะ คุณจะได้โชคลาภนะคะ เป็นเงิน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินเนาะ ความสุขทางโลก เป็นเงินก้อนโตนะคะ เป็นเงินก้อนโตเลยทีเดียวเนาะ พูดง่ายๆว่าขยันนะคะ ขยันทำงานนะคะ แล้วก็จะได้โชคลาภ โอเค โอเคค่ะ ในเรื่องของการงานจะเป็นประมาณนี้ค่ะ การงานเนี่ยมันอาจจะดูเยอะนะคะ เดิมเนี่ยในภพเรือนของกัมมะ หรือว่าในเรือนของการงานของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย เขามีราศีมังกรนะคะ เป็นอยู่ตรงนี้ คือพูดง่ายๆว่าราศีมังกรเนี่ยรับผิดชอบในเรื่องของการงาน เพราะนั้นการงานของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นงานใหญ่นะคะ งานโครงการนะคะ การก่อสร้างนะคะ งานกสิกรรมนะคะ คือเป็นงานค่อนข้างใหญ่แบบ very big เลยนะคะ เพราะฉะนั้นการทำงานแต่ละทีเขาจะค่อนข้างลงมือนะคะ ลงมือลงแรงมากๆนะคะ ถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดี ซึ่งมันก็นำพามาสู่ของความเหน็ดเหนื่อยนะคะ แต่เหน็ดเหนื่อยแล้วได้โชคลาภเนี่ยรวิมันโอเคมากๆเลยนะคะ เป็นประมาณนี้เนาะ ก็อย่าเพิ่งเหน็ดเหนื่อยไปนะคะ อย่าเพิ่งเหน็ดเหนื่อยใจไป ทำอะไรค่อยๆทำไปค่ะ ใจเย็นๆเนาะ ใจเย็นๆ ต่อไปค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของการเงิน เมื่อกี้รวิบอกไปแล้วว่าการเงินของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่นะคะ ส่วนในเรื่องของสถานะทางการเงินค่ะด้วยความที่ดาวพระเกตอยู่ตรงนี้นะคะ ดาวพระเกตอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีดาวราหูอยู่ตรงนี้นะคะ พูดผิดค่ะ ดาวมฤตยูอยู่ตรงนี้นะคะ พระเกตเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสับสนนะคะ สับสนทางการเงินนะคะ รู้สึกว่าการเงินเนี่ย วุ่นวาย แล้วก็ต้องหาทางจัดการนะคะ แต่จัดการได้ลำบาก เพราะว่าด้วยความที่ดาวพระเกตเนี่ยมันกุมกับมฤตยูอยู่นะคะ มันจะมีเหตุการณ์ ที่ไม่คาดฝันนะคะที่ไม่คาดฝันเนี่ย เกิดขึ้นในเรื่องของการเงินของคุณนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากบุตรบริวารนะคะ มาจากบุตรบริวารเนาะ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษรู้สึกจิตตกนะคะ เพราะว่าตัวของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยอยู่ในตำแหน่งประนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่แบบไม่ค่อยมั่นคงอยู่แล้วเนี่ย เพราะนั้นน่ะเรื่องของสรุปเลยคือเรื่องของการเงินนะคะ เรื่องการเงินเนี่ยจะเป็นเหตุที่กระตุ้นค่ะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ นะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้ค่ะในช่วงเดือนกันยายนนี้เนาะ โดยสรุปแล้วค่ะเกณฑ์ของชาวลัคนาราศีเมษทั้งเรื่องของการเงินการงานแล้วก็ความรักเนี่ยค่อนข้างทรงๆนะคะค่อนข้างทรงๆเนาะทีนี้มาถึงเรื่องที่ต้องระวังกันบ้างแล้วนะคะ จะเห็นว่า ดาวอาทิตย์นะคะอยู่ในภพเรือนของอริค่ะอาทิตย์เนี่ยจะหมายถึงผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่หมายถึงเจ้านายนะคะเจ้านาย หมายถึงคุณพ่อนะคะก็ได้นะคะหมายถึงสามีก็ได้นะคะ อาทิตย์อยู่ในเรือนอริในราศีกันแบบนี้นะคะก็คือจะมีเรื่องที่คุณพ่อนะคะหรือว่าเจ้านายเนี่ยทำเหตุทำปัญหาทำอุปสรรคมาให้นะคะแล้วเจ้าชะตาจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากที่จะคุยด้วยนะคะกลายเป็นการทะเลาะกันนะคะกลายเป็นการทะเลาะกันดังนั้นเนี่ยระมัดระวังนะคะระมัดระวัง การทะเลาะ กับเพศชาย นะคะกับเพศชายเนาะหรือว่าการทะเลาะกับเจ้านายนะคะหรือว่าการทะเลาะกับคุณพ่อนะคะหรือว่าการทะเลาะกับสามีนะคะสโคปนี้หมดเลยค่ะเป็นไปได้ทั้งหมดเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราอยากจะบอกว่าทุกคนเห็นจุดตั้งรับดาวนะคะ แล้วเห็นว่าเรามีการใช้ทักษะและตรีไวยจริงๆมีนวางนะคะแล้วก็มีตรียางอีก ที่เราวิจะใช้อ่านดวงของแต่ละคนแล้วก็จะมีตำราอื่นนะคะถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันเคลียร์ไม่ได้เนี่ยเราวิจะอ่านอย่างอื่นให้เพิ่มเติมนะคะดังนั้นเนี่ยการอ่านดวงแบบ general reading เนี่ยมันเป็นดวงที่ต้องขึ้นกับวาสนานะคะต้องขึ้นกับวาสนาของเจ้าชะตาด้วยถ้าวาสนามันไม่ดีอ่ะเราวิบอกตรงๆว่าต่อให้มีโชคลาภก้อนใหญ่มาคุณก็ไม่ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าอยากรู้ว่าเฮ้ยที่เราวิพูดอะว่าวาสนาเราดีไหมแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย ก็สามารถติดต่อมาดูดวงได้กับรวิวรรณดาพยากรณ์นะคะอยู่ที่ช่องทางหน้าโปรไฟล์ค่ะซึ่งรวิขอคนที่บุญสัมพันธ์กับรวิจริงๆนะคะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหบางทีอะรวิดูดวงให้แล้วเหมือนเจ็บตัวเองนะคะก็ขอคนที่บุญสัมพันธ์กับรวินะคะอยากให้รวิช่วยเหลือนะคะเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะก็เข้ามานะคะให้รวิได้ตรวจดวงให้นะคะและให้รวิแนะนำการเสริมดวงชะตาให้นะคะซึ่งวันนี้ทุกคนจะสังเกตว่ารวิใส่ตัวเส้นนี้ไว้นะคะตัวนี้เป็นหินอเมทิสนะคะจากมณีบงกชนะคะซึ่งแบรนด์นี้นะคะเป็นแบรนด์ที่ collab กับรวิค่ะแล้วก็อัญมณีสีม่วงที่รวิใส่อยู่นี้นะคะจะเสริมค่ะให้กับคนวันเสาร์นะคะให้กับคนวันเสาร์เนี่ยมีความรู้สึกว่าสบายใจแล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นค่ะโดยเฉพาะในดวงของชาวลัคนาราศีเมษนะคะในเดือนกันยายนนี้มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยส่ายไปส่ายมานะคะอันนี้แนะนำเฉพาะคนที่เกิดวันเสาร์ราศีเมษนะคะให้ไปหาหินอเมทิสมาใส่ถ้าเกิดว่าไม่รู้จะซื้อที่ไหนรวิแนะนำที่รวิเองนะคะรวิขายค่ะสำหรับวันนี้นะคะรวิก็อ่านดวงของเดือนกันยายนเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเดือนหน้าตุลาคมจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวมาพบกับรวิได้ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบการอ่านดวงในสไตล์ของรวิวรรณดาพยากรณ์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์เรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ